สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับสู่ TheFutureStation สถานีแห่งอนาคต ตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่อง The Jetsons ไปจนถึง Back to the Future ความฝันเรื่องรถยนต์บินได้ เป็นหนึ่งในภาพจำของโลกอนาคต ที่พวกเราเฝ้ารอคอยกันมาตลอดเลยนะคะ เราจินตนาการถึงวันที่เราจะสามารถบินขึ้นจากบ้าน ข้ามผ่านปัญหารถติดที่น่าเบื่อ และไปถึงที่หมายได้อย่างอิสระบนท้องฟ้า ที่ผ่านมา ความฝันนั้นก็เป็นได้แค่จินตนาการ แต่ในวันนี้กำแพงระหว่างโลกนิยายวิทยาศาสตร์ กับความเป็นจริงกำลังจะถูกทลายลงแล้วค่ะ ขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับ Alef Model A นี่ไม่ใช่แค่รถคอนเซปต์สวยๆ นะคะ แต่มันคือรถยนต์บินได้แบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ คันแรกของประวัติศาสตร์ ที่ได้รับใบอนุญาต Special Airworthiness Certification จากองค์การบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา หรือ FAA อย่างเป็นทางการ ใช่แล้วค่ะ คุณฟังไม่ผิด มันถูกกฎหมายที่จะทำการทดสอบการบินแล้วค่ะ แล้วเจ้า Model A มันพิเศษกว่าโปรเจกต์รถบินอื่น ๆ ยังไงคะ คำตอบก็คือความเรียบง่ายและใช้งานได้จริงค่ะ บนพื้นถนน มันก็คือรถยนต์ไฟฟ้าดีไซน์ล้ำคันหนึ่ง คุณสามารถขับมันออกจากโรงการาจวิ่งไปตามท้องถนน และจอดในช่องจอดรถขนาดมาตรฐานได้เหมือนรถคันอื่นทุกประการเลยค่ะ ไม่ต้องใช้รันเวย์ ไม่ต้องมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์เลยค่ะ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเจอกับรถติด หรือต้องการข้ามผ่านอุปสรรค นี่คือจุดที่เวทมนต์บังเกิดค่ะ ความลับของมันซ่อนอยู่ใต้ตัวถังแบบตาข่ายที่ดูโปร่งแสงนั่นเองค่ะ ภายในนั้นคือชุดใบพัดไฟฟ้าจำนวน 8 ตัว ที่พร้อมจะทำงานทำให้ Alef Model A สามารถบินขึ้นและลงจอดในแนวดิ่ง หรือที่เรียกว่า VTOL Vertical Take Off and Landing ได้ค่ะ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือวิธีการบินไปข้างหน้านี่แหละค่ะ หลังจากที่รถลอยขึ้นจากพื้นแล้ว ตัวถังของรถทั้งคันจะเอียงทำมุม 90 องศา ในขณะที่ห้องโดยสารที่ติดตั้งบนระบบกิมบอลจะยังคงตั้งตรงและหันไปข้างหน้าเหมือนเดิมค่ะ ผลลัพธ์ก็คือ ตัวถังรถที่กว้าง จะทำหน้าที่เหมือนปีกของเครื่องบิน 2 ชั้น สร้างแรงยกและขับเคลื่อนเจนันเองไปข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันคือการออกแบบที่ชาญฉลาด ที่ผสมผสานความเป็นรถยนต์ โดรน และเครื่องบินเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวจริง ๆ ค่ะ แน่นอนว่าหลายคนคงอยากรู้เรื่องสมรรถนะของมันกันแล้วใช่ไหมคะ ตามสเปคที่เผยออกมา Alef Model A จะสามารถขับบนถนนได้เป็นระยะทางประมาณ 320 กิโลเมตร และเมื่อเปลี่ยนเป็นโหมดการบิน จะมีพิสัยการบินอยู่ที่ประมาณ 177 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ และคำถามที่สำคัญที่สุด ราคาเท่าไหร่ Alef Aeronautics ได้เปิดให้สั่งจองล่วงหน้าแล้ว ด้วยราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 300,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 11 ล้านบาท ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่ราคาสำหรับทุกคนในตอนนี้ แต่นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากค่ะ ตอนนี้แม้จะได้รับใบอนุญาตแล้ว ตัวรถยังคงอยู่ในขั้นตอนการทดสอบอย่างเข้มข้น ทั้งบนภาคพื้นดิน และบนอากาศ โดยบริษัทตั้งเป้าหมายที่จะเริ่มการผลิตและส่งมอบรถคันแรกให้แก่ลูกค้า ได้ภายในปี 2025 ที่จะถึงนี้ Alef Model A อาจไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของรถยนต์บินได้ และเส้นทางข้างหน้ายังคงมีความท้าทายอีกมาก ทั้งในด้านกฎหมายควบคุมการจราจรทางอากาศ ความปลอดภัย และการยอมรับของสาธารณชน แต่มันคือก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก้าวหนึ่ง ที่พิสูจน์ให้เห็นว่า อนาคตที่เราเคยเห็นแต่ในภาพยนตร์กำลังจะกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ในยุคสมัยของเรา มันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่า สถานีต่อไปของมนุษยชาติ อาจจะไม่ได้อยู่บนพื้นดินอีกต่อไป ถ้าคุณไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวของเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และที่สำคัญกดติดตาม TheFutureStation สถานีแห่งอนาคตเอาไว้ แล้วเราจะพาคุณก้าวทันโลกไปพร้อมกันค่ะ